ความฉ่ำของหมูซอสโคจูจังฉ่ำว้าวมาก
วันนี้มาแปลกรู้สึกอยากกินอาหารเกาหลีเกาใจ
เลยไป
จัดสันคอหมูเพื่อเอามาทำ
เบกกิ้งโซดา ไปเพื่อให้หมูมันนุ่มหน่อยนะ เพราะว่าเขาชอบหมูนุ่มๆไงใส่ไม่ต้องเยอะหรอก แล้วก็ตามด้วยซอสหอย หมักหมูก่อน แล้วก็ซอสโคจูจัง ที่เขาต้องการก็คือใส่ไปฉ่ำๆเลย ซอสโคจูจัง ก็น้ำตาลทรายสัก สองใส่น้ำลงมานิดนึง
แล้วเราก็คลุกเคล้าน้ำหมักเพื่อให้มันเข้าเนื้อ เสร็จแล้วนำเข้าตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือแล้วแต่เราเลยนะ พอได้ที่แล้วเราก็นำออกมาทำอาหารได้เลยนะ วันนี้ของเราคือจะใช้น้ำมันแบบนิดเดียวเพื่อไม่ให้กระทะมันไหม้แค่นั้นเอง แล้วเราก็จะนำหมูลงไปจี่ไฟแบบค่อนข้างอ่อนนิดนึง ระหว่างทำเราก็จะคอยพลิกหมูไปมานะ เพื่อไม่ให้หมูด้านใดด้านหนึ่งมันไหม้ และถ้าน้ำมันแห้งเรารู้สึกว่าน้ำมันแห้งเราสามารถเติมน้ำได้ เมนูหมูซอสโคจูจังเนี่ยเป็นเมนูที่เราทำกันกินค่อนข้างบ่อยนะ เพราะว่ามันทำง่ายด้วย คือเมนหลักของมันเลยก็คือซอสโคจูจัง ซอสที่เราใช้ในวันนี้ก็คือซอสโคจูจังขวดสีน้ำตาล ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันแห้งเกินไปก็เติมน้ำหยอดน้ำลงไปทีละนิดนะ ของเราก็เติมน้ำไปประมาณ2รอบ แต่ว่าเราเติมแค่นิดเดียวจริงๆ แล้วเราก็จะปล่อยให้หมูตุ๋นไปสักพักนึงจนกว่ามันจะสุก เมื่อหมูสุกแล้วเราก็นำหมูออกมาหั่นพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินกันได้เลย คือดูหน้าตาหมูคือฉ่ำมาก เห็นหมูแบบนี้แล้วถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคือฟินมาก
下个人爱呀，爱到颜良变老，心随波荡漾，只要抱紧你四季。